ก็พามาเข้า ชมสวนอีก ด้านหนึ่งนะคะ ในด้านนี้ก็เป็นน้อยหน่าที่เราตัดแต่งกิ่งไว้เนาะ เริ่มโล่งแล้วใช่ไหมในสวนของเราดูกล้วยไข่กับกล้วยหอมแข่งกันโต ดูขมิ้นขาวงามมากเลย ขมิ้นขาวจะงามงามอะโวคาโดก็งามมากเลยนะปีนี้ ฟักทอง ฟักทองของเราก็เริ่มติดลูกแล้วนะ ดอกกระเจียว เห็นไหมเราขยายออกมาได้เยอะเลยนะดอกกระเจียวเนี่ย นี่ก็เป็นแถวของน้อยนานะเป็นแถวเลยน้อยนาทางนี้ เนี่ยเราตัดแต่งกิ่ง ออกเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะพอเขาแตกใหม่แล้วเขาก็จะมีดอก มีดอกออกมา แล้วก็จะมีติดผลอีกนะ เนี่ยดู ชีวิตในสวนแต่ละวันนะคะ อยู่แบบนี้แหละ ไม่ได้หายไปไหนเลยอยู่ในสวนทุกวันเลย ดูแล้วกล้วยคงน่าจะได้ตัด แอบแอบดูตรงนี้สินี่ แอบดูตรงนี้สิ กล้วยใกล้จะได้ตัดหรือยัง นี่กล้วยเครือนี้น่าจะใกล้จะได้ตัดแล้ว พาตาลายกันเนาะ พาตาลาย วันนี้นะ วันนี้ก็มาสอยมะละกอ ให้เขาเอาไป ตำส้มตำที่วัดนะเนี่ยเราสอยพยายามสอยออกเนาะเพราะว่ากลัวเขาหัก เนี่ยสอยออกไปเยอะเลยนะคะทุกคนกลัวเขาหัก สอยเอาไปให้เขาทำเลี้ยงพระที่วัด นี่ดูต้นนี้นี่ นี่กระดกมากเลย ขอบคุณนะที่เธอพยายามที่จะติดลูกให้เราเนาะ ดู จากต้นเล็กๆประสานกันจนเป็นต้นใหญ่แล้วเนาะ กลัวจะหักมากเลย ฝรั่งเราก็เยอะนะ แอบมาดูฝรั่ง แอบมาดูฝรั่ง อ้าวลูกนี้น่าจะใช้ได้แล้วเนี่ยสองลูกนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเด็ดฝรั่งไปด้วยเนาะ ไม่ได้เอากรรไกรมา ไม่ได้เอากรรไกรมาก็เลยต้องเด็ดสภาพนี้เลย โอ้ เราจะกลับบ้านกันไปทั้งถุงเปื้อนๆนี่เลยนะฝนตกใส่ ถุงก็เลยเปื้อนนะ ดูกล้วย กล้วยต้นเนี้ย ไม่รู้เขาเป็นไรเหลืองๆเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นหนอนกอหรือเปล่า ถ้าเป็นหนอนกอเราจะต้องทำอย่างไร จะต้องมาดูวิธีแก้กันเนาะ แต่ออกหน่อมาเยอะเลยนะ กล้วยหอ กล้วยน้ำว้าขาวเตี้ย ออกหน่อมาให้เราได้ขยาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะ อีกหนึ่งผลงาน เราเอาไผ่มานั่นไว้อะ แต่เห็นเขาแตก แตกยอดตรงเนี้ย คิดว่าน่าจะรอดเนาะ ก็ลุ้นกันเนาะ มาลุ้นกันว่าจะรอดไหม นี่แหละชีวิตในสวนแต่ละวันของสาวเมืองสิงห์นะ ไม่ได้หายไปไหนเลยเนี่ยอยู่ในสวนทุกวันเลยค่ะ อยู่ในสวนกับสมุนหนุนตามมาน้องพลอย พาทอง หนุนปู่โชคก็มานะ โอ้ยสงสารมะละกอ เด็ดวันนี้เด็ดไปน่าจะประมาณเป็นสิบกิโลเลยนะ วันนี้เด็ดไปให้เขา กล้วยเครือนี้ก็น่าจะได้ใกล้จะได้ตัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตัดกล้วยเนาะ กล้วยเนี่ยมีเยอะไม่ต้องกลัวเลยนะ มีเท่าไหร่ก็หมดนะคะ กล้วย ดูในสวนของเรา โอ้ย เก็บพริกไม่หมดนี่เมื่อเช้า ยังมาจอดเก็บพริกอีก ขอจอดเก็บพริกด้วยนะ เสียดาย เดี๋ยวนก นกอ่ะ เขามากิน กินก็ดีอ่ะ เพราะว่าเขาเอาไปขยายพันธุ์ให้เรา แต่ แต่ที่เหลือเราก็ขอเอาไปกินบ้างเนาะ เจ้านก เมื่อเช้าเนี้ยเก็บให้เขา ที่วัดมีงานไง ที่วัดมีงาน ขาวดำด้วยเนาะ แล้วก็ทำบุญศาสตร์ด้วย เมื่อเช้านี้ก็เก็บให้เขาไปได้ถุงนึงเลยนะ พริกเนี่ย คือเราช่วยอะไรได้ก็เราก็ช่วยกันไปเนาะ เพราะว่าเป็นมีงานขาวดำด้วยไง ก็เลยได้เก็บแบ่งปันไปถุงใหญ่ๆเลยนะพริกอ่ะ เนี่ยที่เหลือจากนกเราก็กิน <laughs> ใบยี่หร่าก็งามงามนะ เดี๋ยวเราต้องมาทำสะระแหน่ใหม่เนาะ สะระแหน่เริ่มโทรม ปู่โชคทำอะไรครับ ปู่โชคไปแอบตรงนั้นเนาะ ดูตัวดำๆนั่นคือปู่โชคนะ น้องพลอยก็เดินตามมานู่น บ้านเราก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ดูนี่ แล้วก็ฮอลแลนด์ของเรา แล้วก็ฮอลแลนด์ของเราเริ่มติดแล้ว ดีใจจัง เริ่มติดลูกแล้วนะ ติดลูกแล้วนี่ ต้นนี้ก็ติดแล้ว <laughs> โอ้ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ได้เก็บก็คือฝรั่งเนาะวันนี้ ฝรั่งหงเปาสือ ไม่ได้เก็บหลายลูกเลย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมเนาะ ฟักทองนี่ไม่รู้จะงามไปขนาดไหนเนาะ งามมากจริงๆฟักทอง อ๋ออีกหนึ่งอย่างที่เราจะอวด ว่าเราทำอะไรบ้างที่เงียบๆไปนี่ทำค้างให้พริกเนาะ พริกเราต้องทำค้างเลยนะคะ ดูดิ ทำค้างให้พริกโล่งใจไปแล้ว นี่เราโล่งใจเลยนะว่าเราทำค้างให้พริกแล้วทีนี้ลมแรงมาแค่ไหนเราก็ไม่กลัวแล้วนะ ดูว่าพริกตรงนู้นก็พริกเหลือตรงดอกสลิดที่เรายังไม่ได้ทำ ตรงดอกสลิดยังไม่ได้ทำแต่เราก็จะค่อยๆมาทำเนาะ ทีละฝั่งทำไม่ทันค่ะทุกคน ทำทางนี้ทางนู้นก็ หญ้างามเนาะ <laughs> มาแล้วมาคนครบเลยคำแพงก็มาสีหมอกก็มาเนาะ ดู ฝั่งนู้นก็เป็นน้อยหนาเนาะไปตัดกิ่งน้อยหนาทางแถบนู้นไว้ด้วยนะ วันนี้เรามาตัดกิ่ง เนาะตัดแต่งกิ่งน้อยหนา ดูนะกิ่งน้อยหนา เรากินผลเขาหมดแล้วเราก็มาตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้เขาแตกยอดออกมาใหม่ เผื่อ เวลา นี้ฝนยังไม่หมดใช่ไหม ถ้าเขาแตกยอดออกมาอีกเราก็จะได้กิน น้อยหน่าอีกรอบนึงนะคะเนี่ย ต้นกล้วยต้นนี้ยังไม่ได้ตัดทิ้ง นี่นี่ก็เป็นกล้วยหักมุกนะคะ ตัวนั้นเป็นกล้วยหอม ต้นเล็กๆนั่นเป็นกล้วยไข่ ดู ตรงนี้เป็นอ้อยนะอ้อยคั้นน้ำของเรายังไม่ได้มาถอนหญ้าออกจากอ้อยเลย รอก่อนนะอ้อย นี่ก็เป็นกล้วยหอมนะดูออกหน่อรอบเลย ดูดิมีหน่อเยอะเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกหน่อนะคะสำหรับ หน่อกล้วยหอมเนี่ยอีกหน่อยก็คงจะออกเครือแล้วล่ะใกล้จะออกเครือแล้วนะ กล้วยหักมุกของเรา นี่ก็กล้วยหอมนะกล้วยหอมจะต้นไม่ใหญ่มากนะ ดูกล้วยไข่ดิ กล้วยไข่ เนี่ยเป็นอ้อยคั้นน้ำทั้งหมดเลยนะ <laughs> อย่าเห็นว่าหญ้ารกนะ ทำไม่ทันทำไม่ทันจริงๆ ดูนะ เดี๋ยวเรามาตัดแต่งกิ่งน้อยหน่าอย่างเงี้ย ว่างมากเลยนะ วันๆมีแต่งาน วันนี้ก็เก็บเก็บผักเสี้ยน เก็บผักเสี้ยนไปดองด้วย นี่ตรงนี้ก็เป็นทุ่งผักเสี้ยนของเรานะ เก็บผักเสี้ยนไปดองได้เยอะเลยนะได้สองกระปุก สองกระปุกกับอีกกระปุกเล็กนะ น้อยหน่าสายสายพันธุ์เนี้ยจะลูกใหญ่นะแต่ นี่เขาแบบไม่สมบูรณ์นะไม่สมบูรณ์ก็เลยได้ประมาณนี้ สามลูกกิโลนะถ้าเขาออกแบบสมบูรณ์สมบูรณ์นะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะ